สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมนะครับต่อบอยซีเกมเมอร์ตอนนี้ครับทุกคนอยู่กับ Roblox กันใน map Escape the Toy Stealer นะครับกับใครครับผม
คุณเฟย์เจ็ดเก้าหกห้ากันนั่นเองนะครับทุกคนยูฮู
เย้เฮ้ยใครวะเนี่ย
โอ้โห
นะครับ
นี่มันฉันเอง ถ้าพร้อมแล้วไปเลยกันเล
<laughs>
ยกับคุณตาก็ยังฉันเอง
ดีครับ ดีครับคุณตุลครับ
เอาละฮะ
<laughs> โอเคครับ
เราไปกันเลยดีกว่านะฮะ อันนี้ก็จะเป็น
เอ่อคุณตุลครับคุณลดเสียงหน่อยได้ไหมครับโอเคครับโอเคครับเราก็ไป โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะคลิกตรงนี้นะครับเพื่อไปสู่ช่องแอร์นะครับ
ไป ผมหนีคุณต่อดีกว่าครับ ผมหนีคุณต่อดีกว่า
เฮ้ย อย่าคุณอย่าคุณรอผมด้วย ผมไม่ได้เป็นตัวอันตราย
ผมไม่รอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอไอต่อไปตัวอันตรายต่อไปตัวอันตรายเดี๋ยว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 เราต้อง
ผมไม่ใช่ตัวอันตรายครับ
เราต้องหนีต่อเราต้องหนีต่อเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบ
โอเคครับแล้วก็เข้าตู้เย็นสีแดงนะครับจากนั้นก็ก็ไปกันเลยครับ
ชึบ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเรามาอยู่ไอตรงไหนกันคะเนี่ย โอเค
เฮ้ย นี่มัน
โอ้
นี่มันห้องแช่เย็นป่ะเนี่ยครับห้องแช่เย็น
มีมนุษย์ตายด้วย
หาห้องแช่เย็นอะไรอะ
มีคนตาย
เดี๋ยวนะห้องแช่เย็นคืออะไรครับ
ห้องเช่ก็
เฮ้ยมีคนโดนแช่แข็งด้วยนะครับ
bye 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 bye
มีคนโดนแช่ เฮ้ยคนนี้ไปไหนเนี่ย
ผมรีบไปอ่าผมรีบหนีคุณนะครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ คุณทำอะไรครับ
อ้าวเฮ้ย
คุณทำอะไรครับ คุณทำอะไรครับ โอเค ผมไปก่อนแล้ว
ผมจะมา
bye bye
มาเล่นเกมกับคุณเนี่ยแหละครับ
อ๋อ โอเค โอเค คุณหาผมไม่
คุณช่วยรอผมหน่อยได้ไหมครับ
อ่า ผมไม่รอแล้วครับตอนนี้ผมไปถึง stage ต่อไปแล้วนะครับตอนนี้ แฮ่
อ้าว ผมไม่ผมไม่กลัวครับผมไม่กลัวผมไม่กลัวครับ
แล้วเหรอ เออขึ้นครับขึ้นครับเอาไปกันต่อครับไปกันต่ออ่ะเจ็บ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 
ครับ ชานิด เอ้ยนี่ก่อนนี่ก่อนโอเคครับเอ๊ะทุกคนมาข้างหน้าหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอ่ะ
อ่ะลองซิลองซิลองซิวะ
เออ อ๋อเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเราเราไปข้างหน้าบ้านเดี๋ยวเราเออข้างหน้าตกเหรอ
เออ ตกโลก
เฮ้ยแต่เราว่าทางนี้นะ
อันนี้ไม่เกี่ยว ใช่
เฮ้ยไทยด้วยโอ้โห นี่ผมมันเก่งกว่าต่อเนี่ยโอเค
อ้าว
เดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่า
<laughs> โอ้โหอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวคนมาทางไหนเนี่ย
คือไม่รู้อ่ะคือเราก็
ทางนี้ปะ
สูงมาเรื่อยๆอ่ะโอเคงั้นเราก็
เอ้ยทางนี้เจอแล้ว
ไปกันเลย
ไปครับ
เฮ้ยไอ้ตรงนี้ไม่รอดนะคะผม
คนตรงนี้ลดเสียงลดเสียงก็ดีนะลดเสียงก็ดี
โอเคโอเคเฮ้ยตรงนี้เราต้องรอดให้ได้เราต้องแซง
โอเคครับ
บอยซี
เราต้อง
เรา
เอาละครับฉันจะพาเธอลอย
ลอย
ลอย
ล่องลอยอวกาศ
ไปในอวกาศที่มีแต่เธอมีแต่เธอแล้วไม่ต้องกลัว
คือตอนนี้นะครับผมก็คุณต่อใบแซบเกมเมอร์นะฮะเขาเปลี่ยนชื่อช่องนะฮะเขามี
อ่ะลอยด้วยนะครับ อ้าวคุณตาย
หลากหลายยุเขามีหลากหลายชื่อที่ผมเขาเคยพูดให้ผมฟังเลยนะฮะหนึ่งต่อบอยซีเกมเมอร์สองต่อบอยแซบเกมเมอร์สองสามบอยซับเกมเมอร์ สี่บอยเกมเมอร์อุ้ย
อะไรคือบอยซับครับโอเคไม่มีอะไรเนี่ยเมื่อกี้ไม่มีอะไรเมื่อกี้อะไรไม่มีอะไรครับไม่มี
A B A เอ
นี่ครับผม
เอ
Push here to activate platform นะครับ
เขาไปทางนี้เหรอคะเนี่ย
นี่ พอเรากด E ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถไปกันเลยนะครับผมลองดูหน่อยแล้วกันนะครับเราไม่ใช่คนใจร้ายใจดี
โอเค งั้นเราก็ ไปกันเลย
เอ้ย เราไม่ใช่คนใจร้ายนะครับ เราเป็นแบบเป็นคนที่แบบว่า เฮ้ย เรารอคนอื่นนะอะไรประมาณนี้นะครับ
จริงเหรอโอ้ ล่วง เออ
อ้าว คุณตุล
เพราะผมมันผมมันฝีมืออ่อนนะครับคุณเก่งกว่าผมอีก อีก
ไม่ใช่ครับ คุณ
คุณ โอเคงั้นผมขออนุญาตนำคุณได้ไหมฮะ
ไปดีกว่าครับ ไม่ครับด้วยนะครับ โอ้ย ข้างหลัง โอ้โห ข้างหลัง อื้อหือข้างหลังมาได้ยังไงครับข้างหลัง
อ๋อ ทับทับปกทับปกทับปกโอเคเอ็งเอ็งอยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งซ้าย
เองหาย
โอเคโอเคตอนนี้
โอเคครับ
รอดแล้ว
มาที่ตอนนี้นะครับ เราก็จะ เราก็จะ
หนีคุณต่อกัน
เอากุญแจนะครับ แบบนี้ อ่า
แบบนี้ แล้ว
จากนั้นครับ
แล้วก็หยิบตรงนี้
เออเขาให้ทำอะไร อ๋อ นี่เขาให้หยิบตรงนี้เหรอครับ อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ครับ โอเคครับ
ผมผมผม
เราก็ขึ้นไปแบบนี้ จากนั้นก็ให้เขาทำอะไร ให้กดนะครับ
เขาก็ให้
แล้วก็ไปเลย
ไป let's go let's go to the zoo
คุณนำผมอีกแล้ว
คนก็ต้องนอนผมเหมือนกันโอ้โหต่างคนต่างน้ำนะร่วงเอ้าอ๋อ
ไอ้ลูกอ้าว
ต่อทำไมมันไม่ร่วงเลยอ่ะทำไมมันไม่สไลด์เลยอ่ะ
อ้าว นั่นดิ ไม่รู้กันนะครับ
เออ
ตรงนั้นมีปืนใหญ่ด้วยนะครับผมคิดว่านะ
เอ้ยชอบ
เราควรจะต้องกระโดดไปตรงนู้น ผมว่า
โอเค
ใช่จริงด้วย
โอเคตรงนี้
ใช่จริงด้วย ห้ามโดนน้ำนะครับ ไม่งั้นก็จะลื่นแล้วก็ตายนะครับ ลื่นล้มตายนะครับ
ชึบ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 
แบบที่คุณเห็นข้างหลังนี้นะครับ ดูเหมือนว่าเขาตื่นเต้นมากเลยนะครับ
โอเค
โอเคครับ เราก็ผ่านเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มี zipline ด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้น zipline ไปตรงนี้นี่ครับ
โอเค
โอ้ มีของเล่น
โหของเล่น
มีของเล่นเยอะมากเลย เออ คุณพูด โอ้ เมื่อกี้ เมื่อกี้คุณพูดดังนะครับ
อ๋อขอโทษด้วยนะครับผม
แล้วทำไมคุณต้อง ทำไมคุณต้องตีลังกาด้วย โอเคครับ อ๋อ นอนๆ ถ้าใครไม่รู้จักครับ ผมมีทางลัดให้นะครับ นี่ผมมีทางลัด นี่คุณตุลก็รู้นะครับ
<laughs> ก็คือทางลัดนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าทางทางลัดข้างหน้าเป็นลาวาล่ะครับ โอ้โห
เออ อันนี้ก็ อันนี้ก็สนุกใช้ได้นะครับ
งั้นเราก็ไปทางนี้กันนะฮะโอเคโอ้
เสียงอะไรของคุณเนี่ย
ไม่รู
ไม่ครับ ตรงนี้ครับ
้
ผมมี เอ่อ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ด่านนี้นะครับ ด่านนี้ก็จะเป็น ผมมีทริคก็คือให้
ทริคอะไรของคุณ
กระโดดมุมข้างๆนะ ส่วนนี้ อันนี้ยากมากเลยนะครับ
ทริคอะไรของคุณฮะ
โอเค ไม่รู้ครับ อ้าว แล้วคุณตายตอน คุณตายข้างหลังเลยเนี่ย
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ผ่านมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหวังว่าจะไม่มีตาแก่มาหาเรานะฮะซึ่งตาแก่ตอนนี้ก็ผมก็ได้ยินเสียงคุณตาแก่กำลังมาแล้วนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาหนีตาแก่เลยดีกว่านะฮะเฮ้ยแกจะไปไหนแกหน้าเหมือนไอ้ต่อมากเลยนะไม่คุณตาครับผมหน้าเหมือนคุณต่อตรงไหนครับคุณต่อเขา
โอเคครับ โอเคครับ
คุณต่อเขาหน้าเหมือนเลย
ได้เวลาดื่มเครื่องดื่มชูกำลังนะครับมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับโอเคครับกระโดดไปครับ
แล้วก็ ดื่ม ของชื่อ
กระโดดไปครับผม
ไปกันเลยครับ
กระโดดตรงมุมเข้าไว้ครับ
ทำไมอะครับ
กระโดดครับผม
เฮ้ยคุณอยากให้ผมมีเพลงอะทอมแอนเจอรี่ทอมแอนเจอรี่ที่วิ่งที่วิ่งไหมฮะ
กระโดดครับ
ชื่อนี่ นี่นี่นี่
ว้าอ่าเราโดดมาที่ไหนครับเนี่ยอันนี้มันเป็นลูกอะไรวะเนี่ยมันเป็นอันนี้เปล่า
อ่า โอ เอ
อันนี้หวยเปล่า
มาเขาเรียกว่า
ลูกเลขหวย
ไม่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 มันเขาเรียกว่าอะไรนะเอาไว้เวลาแบบมีแบบว่าเป็นเครื่องเล่นที่เอาไว้ยิงสนุกอะเครื่องเล่นสนุกอะ รู้จักสนุกไหม
อ๋อสนุกเกอร์สนุกอะไรคล้ายๆผูปะ
เออ ไม่รู้ดิมาแล้ว
โอเคครับโอ้ยโอ้โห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 หน้าผมทิ่มหืมแล้วผมลอยได้ด้วยนะโอ้ยโอ้โหหืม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 ดูผมก่อนโอ้โหคุณผมกระเด็นไกลกว่าคุณอีก
ผมกระเด็นไกลกว่าคุณอีกผมไปแล้วผมไปแล้ว
แล้วทำไมผมกระเด็นช้าจังเลยเนี่ยว้าว
นี่เดินมาถึงนี่เลย
เออ เออ เออเออผมเดินมาถึงนี่เลยเหรอ
โอ้โห
ผมไปดีกว่า
เมื่อกี้กระเด็นเกือบเกือบเกือบเข้าช่องนี้แล้วเอาละเรา
วันนี้ด่านทหารนะครับ
เย่งมาก
เอ้า
เฮ้ยรอดเย้มากินของหวานด้วยกันไหมครับ
มามาแล้ว ปีเฮ้ย
มากินของหวานด้วยกันไหมครับเด็กๆไหมครับโอ้เออตายอีก โอเค
อะไรวะเนี่ย
โอเคเราก็ไปทำการเดินไปต่อเลยเรื่อยๆเลยนะฮะ อ่า โอเค
อ๋อกระโดดนี่เองโอเคครับ
เฮ้ยอันนี้เหมือนเป็นตัวต่อของเล่นรถไฟบ๊อบเลยนะฮะเนี่ย
ตรงนี้ก็เป็นเหมือนจะ
โอเค
ขอเก็บก่อนได้ไหมอันนี้ก็เป็นเอ้ยอันนี้เป็นของเรือไฟนะครับว้าว
โอเคก็เฮ้ยตรงนี้อย่าบอกนะว่าตาแกที่บอกว่าฉันหน้าเหมือนไอ้ต่อจะวิ่งมาอีกแล้ว
เอ้ยเป็นไปได้ครับเป็นไปได้เขาไม่ให้ปล่อยให้เราเนี่ยเดินแบบสบายใจหรอกมั้ง
เออ
เฮ้ยคุณรอผมก่อนได้ไหม
ก็บอกอยู่นี่ใช่ไหมล่ะ
คุณรอผมก่อนได้ไหมผมรอผมก่อนได้ไหม
ได้ ผมว่านะครับเขาจะต้องวิ่งหาหาผมแน่นอนนะฮะภายในสามสอง
คุณรอผมก่อนสิ ใช่ครับ
หนึ่งนะฮะผม เขาจะทำการวิ่งมาหาผมเรื่อยๆเลยนะ
จริงไหมล่ะครับ เฮ้ยตอนนี้เอ้ยตอนนี้มันมาแล้วนะครับโอ้โห นี่โหตอนนี้มันมาหาผมซะแล้วนะครับ
แล้วผมก็รอดแล้วนะครับตอนนี้ยาฮู เย้เอ้า
โอเคครับ
จบแล้วเหรอ
อีกนิดเดียวครับว้าว เฮ้ยมาแล้วเอ้าเอ้ามันจบแล้วเหรอครับโอ้ดีจังเลย
โอ้ เอ้า เสร็จคนจบแล้วแน่เลยเออ เออ ดีนี
ผิวสีเขียว่โอ้ยผิวสีดำอีกโมาครับผมก็ไม่เอา
นี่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 สวัสดีครับผมมนุษย์ขาวนะครับผม
โอเคครับโอเคครับได้เวลานี่ค่รับ
นี มนุษย์ม่วง
ได้เวลาใช้ได้เวลาใช้ทางสีม่วงนะครับ
นี่ มนุษย์ฟ้า
นี่
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน